เอาว่าบ่ขึ้นขึ้นมามันก็สักกัน บ่ติ้งบ่ติ้งจ้ะ
นี่ล่ะ ครับ ครับครับ
บ่มีว่าสิคิดดอกแต่ละดอก
ว้า มา ต้องมีจักดอกแล้วเฮา
เอาขนม
ค่อยๆบ่
เลย
ค่อยๆกินสิ
เลย
เออ โอ้หนูมาแท้นี่
มาจากไทย
เอาเอา เอา กินบ่
ขอบใจขอบใจ
อ่ะ กินรสอ่ะ ไม่ยากหรอก โอ้ ผมหยงผมยองเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวแฮง ลมแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ้าโธ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายกับ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ เบิดกุสู่สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาพอมาเจอกับช่องของบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวยาวเองก็ ดูเฮือนอยู่ซ่านน้องสายฟ้าอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่าวยาวเอง เอ่อไล่ ซื้อ เหล็กกระปูเนาะหรือว่าตะปูพี่น้องเอ้ย มาให้ทาง สร้างบ้านน้องสายฟ้าน้องบุญทวีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยพอดีเมื่อเช้านี้ อ่าทางอาจารย์ลาวโทรบอกว่าสร้าง อยากได้ตะปูตะปูสิบ กับ ตะปูแปด อย่างละสามโลแล้วก็เสือกเปียกน้ำเด้อซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็นี่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ยาวซื้อมาเรียบร้อยเลยเอ่อ สองถุงเนาะถุงละสามโลแล้วก็เสือกเปียก เอ่อราคา ก็บ่ยาวเอาปีกเอาปลายเงิน ที่บ่ยาวแจ้งออกไปว่าน่ะสิบ สิบ สิบ สิบล้านกับ หกแสนปลายนะหกแสนหกแปดสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยาวก็เอาปีกเอาปลายตัวนั้นไปซื้อ เอ่อ เบิดอยู่แสนเก้าสิบห้าพันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะแจ้งให้พี่น้องฮู้นำกันเนาะ อ่ามีแต่ว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ยาวสิเอา เอ่อตะปูไปให้ทางสร้างเพิ่นเนาะมื้อนี้สร้างเพิ่นก็คือสิได้ขึ้นเทิงพู้นแหละว่าซั่นเนาะ ครบไม้คือสิเหลือบ่กี่อันแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เบิดกุสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ไว้วางใจให้ ทางบ่ยาวเป็นสะพานบุญให้เนาะสำหรับเคสน้องสายฟ้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ บ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้แล้วพี่น้องเด้อให้ตลอดปลอดภัยเบิดกุสู่สุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาวันนี้หมอยาวมากับทางบ่าวดีพี่น้องเอ้ยส่วนน้องนิวนี่ น่าจะมีธุระอยู่สวรรค์พี่น้องเพิ่นบ่ได้ มานำว่าซั่นมื้อนี้เนาะมื้ออื่นก่อนว่าซั่นเนาะพี่น้อง เอ้อ หนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่เสื้อ ปีที่แล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อตัวเก่าเนาะ อ่าช่วงนี้ก็แตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันหน้าหนาวหน้าหนาวต้องหาซื้อครีมมาทาหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะ ไปซะมีแต่นะพี่น้องก็บ่ได้ใจห่างเดี๋ยวสิเอาตะปูไปให้ทาง พ่อสร้างเราเนาะ เอ่อก็มื้อนี้บ่ยาวซื้อตะปูเนาะส่วนนี้อยู่ในกินข้าวต้มขนมเห็นบ่ได้ซื้อมาบ่ยาวก็ได้โจะก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเลยไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ยาวซื้อเกี๊ยวมาพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อเกี๊ยวมาแล้ว เฮ็ดนี่แหละ เอฟ ซี และผู้หลายคนว่าข้าวน้องเพิ่นสุกเบิดแล้วเนาะมื้อใดสิเกี่ยว เอ่อจังว่า <laughs> มีแต่เดี๋ยวบ่ยาวสิถามน้องเพิ่นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าว่านั่นก็ สิให้น้องเพิ่นเกี่ยวไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เอาเดี๋ยวถึงว่ากันเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถามละเอียดนำน้องเพิ่นอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อก็คือสิบ่ยากดอกเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นน้องเพิ่นส่งหา ทางแม่เพิ่นอยู่ไทยอยู่ว่าข้าวมันส่ำนี้แบบนี้ส่ำนี้แล้วนะ ไปซะในนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ายังเหลือจัก อ่า แผ่น น้องเพิ่นอยู่กับบ่ดีอยู่ สงสัยเพิ่นพากันอ่ายังให้น้องอยู่เนาะ ผักบุ้ง บ่าวนิวเนาะก็ ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ลม ลมเย็นสบาย เดี๋ยวจักแผ่นพ่อ
เหลือแผ่นเดียวนี่แหละ
สุดท้ายแล้วบ่นี่โอ้ แสดงว่าจะได้ขึ้นด้วยนี่
เออมีไปตีแบบนี้ยังแล้วก็เช็คทำไมขึ้น
เออ อืม สองคนคือเก่าเนาะ
แม่น
อ่ะบ่ได้เพิ่นได้จักคนแล้วพอพอเสียจักคนเลย
ไหน
เพื่อนเลย
เออ หมอสร้างทุกข์ไปแล้วนี่ว่าค่า ลูกแม่กับนั่นบ่มันก็แล้วมาเขามา เขาบ่มาแล้วก็คอยสองคนเลย
เขา เออ
นี่ก็เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเขาว่ามันไกล
เออ
รถก็โตคันเก่าพอให้ขี่คือมันสินอกอีกคันเอามาไกล คันนั้นคันนอนนำกันใครอยู่มันยากลูกหมอนะ
เออ อืม
เพิ่นว่าคนบ่มีเมียแล้วก็เราก็ตามภาษาเราหั่นแหละ เราก็เฮ็ดนำอยู่ดอกยันเราบ่เหลือเวียกเพิ่นก็รับ นำกันตะกี้บัดนี้เพิ่นสิมาบ่หรือบ่มาข้อยก็ลมว่าสิมา
โดย
เวียกเพิ่นยังค้างอยู่
อันมื้อเช้านี่ สาบุญบ่มาส่ง
แม่น
คือว่าเมียจะมานำบ่
แม่นมาส่งบนผัวบนอยู่ บนเช่าส่งผัว
แล้วกลับไปอีก
เออเมื่อพุ่นแล้วเที่ยวบุญส่งเรือกับเฒ่าแต้วแน่มา
เอ้า <laughs> อ๋อ
เออ
เพิ่นมานอนนี่บ่
ไป
เมียน่ะ
บ่มาส่งผัวให้เอาเครื่องเอาหยังลงเลยก็
เว้าง่ายๆเพิ่นสิมาบุญส่งเฮือ แล้วก็
แล้วก็ไปเที่ยวเลยมาส่งผัวก่อน
มาส่งผัวเลยโอ้
แม่น
คือว่าเอ้าลูกเมีย <laughs> หอบผ้า มาอยู่นำว่าซั่นเนาะ เออกะกะกะแล้วกะไล่ให้กันนะพี่น้องเพราะว่าเมียเราน่ะเราเมีย เมียเราอยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
กะกะสิไล่อยู่ติเนาะ
เออครับยากนำแรงงานหั้นแหล้วเฮาก็
โอ้
ยังเออ
แรงงานได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่น
ทางเมียนะ
คันสิเว้าช่วงนี้ก็ ยังอยากให้ช่วยแม่แหน่
โอ
พอแม่ไป้เกี่ยวเขาบัดเฮาบ่ทันบัดแล่นไปหาเพิ่นหั้นนะ
โดยโดยโดย
เออตัวนั้นแหละก็เป็นหลักเฮาหาก็เฮ็ดแนวนี้ก็บัดได้ก็ได้บ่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 ว่าบ่ได้ได้แต่ว่ารายจ่ายเฮามันหลายอย่างหั้นนะมัน
โดย โดยโดยเพาะ
ขาดเขินคือกันเฮาก็ ต้องแบ่งกันอยู่กันไป
โดยเรียบร้อยเนาะนี่เนาะ
แม่นมีแต่แล่นแล่นดูกแข้งมันก็เต็งไว้บัดยามมันบิดนะครับไว้ถ้าไปสีมาเฮาจังทา
โอ้ อ่าๆแล่นรถเพาะ
ทาสีมันเฮาเฮาขึ้นตัวนี้ก่อนบ่ต้อง
แป้นลมบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ ใส่เป็นลมมันซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เจ็ดแปดเป็นงามแล้วป่ะเลย
มื้อมื้อนี้ รู้สึกว่า เอาแล้วพอเอาแล้วเลย ครับ มื้อนี้นี่อ่ารถ หลายพี่น้องเพราะว่ามื้อบุญส่งเฮือ มื้อ สุดท้ายเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นมื้อสุดท้าย รถแล่นบึ้นบั่นบึ้นบั่นอยู่
อืม
เก็บเสื้อผ้าหน้าแพร ไล่แล้วบ่สมองอยู่หม้องนอนน่ะ
ยังนะคันว่ามันนั่นสินอนข้างๆนี่ก่อน
นี่บ่ เอาผ้าเตะผ้าผ้าวัดเนาะ ผ้าวัดมุงและยัน น้ำหมอกเด้ นอนหม้องนี้บ่พอ หม้องนี้ติ หม้องนี้กลัวเดี๋ยวเฮาสิให้น้องๆเพิ่น เสียหญ้าเอาให้ก็ได้
ก็ได้
เพราะว่า มันสิหม้องนี้สิมีพักน้องเพิ่นนะ ให้ได้ให้ได้กินก่อนเห็นว่าก็ได้
เออคันขุดนานไปเติมนี่ก็
<laughs>
แล้วนี่ตัวนี้คันสิบงบ่สิได้บ่คันบ่บงแล้วผู้นี้สิคันสมเลยผักมันเป็นผักกาดเพชรเด้ มื้อเช้านี่ก็สาบุญก็ลกเอานำในนานหั่นบ่ได้ชูกินจนอยากแก่เบิดแล้วผัก
เอ อ พักอยู่เรือนเจ้าบ่
แม่นในบ่อนพอถมหั่นแหล้ว
เออ เอาเดี๋ยวจั่งว่ากันนี่เนาะให้น้องเดี๋ยวบ่ยามสิให้น้องเพิ่นเสียหญ้าออกหม้องนี้ก็ได้เนาะให้อัน พอสร้างเรานอนอยู่นี่ก็ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าข้างนี้น่ะย้าน พักน้องๆเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้เต็งก่อนแล้วเอาบล็อกเต็งไว้ เพื่อบ่ให้มันดื้อเออ งาม เออ บล็อกมาเน้นใส่ ใส่บล็อกมาเต็งเออบล็อกมาไว้
แป้นลม
เออ
เอออย่ามันบิดเต็งไว้ เพราะว่าอย่ามันบิดพี่น้องเอ้ย
เออ
จานลาวมาแวะนี่เนาะมื้อเช้านี่เนาะ
นะ
จานลาวมาแวะนี่บ่
แม่นบ่คือว่ามาแว่บ่จะลาวเนาะ มาแว่แล้วเพิ่นเมื่อพุ่น
เออเพิ่นขึ้นซิบ
เมื่อน้ำหลังพระสบุญสบุญเมื่อก่อน
โอ้ เพิ่นขึ้นเซโปนเลยแล้วว่าเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นโอน เพิ่นว่าจักหาหกมื้อสิลงมานะ
โอ้ โดยๆอา
มีแต่เอาไม้สิบแปดเฮาแล้วออกมาแล้วก็มีแต่ตอกมันล็อกไว้ ตอกแล้วก็จ่ายจ่ายแล้วเบิดมันแน่นแล้วก็มาเชื่อมขึ้น
เฮ็ดห้างบ่บัดนี้ เฮ็ดห้างขึ้นบ่
แม่นฮะ
เออโอ้ตาย <laughs> แล้วยังบ่ได้ตอก
อืม มันก็ล่มลงทางลึกมันนึ่งไปซื่อ
เห็นบ่
ๆเสร็จเลยเสร็จเลย
มาเตรียมเฮ็ดห้างบัดนี้เนาะ เออ เตรียมเฮ็ดห้างขึ้นนะบัดนี้ อุปกรณ์การสร้าง เอาเสื้อผ้ามาจากโต เสื้อผ้ามาจากโตเสื้อผ้า
โอ้ก็หลายตัวอยู่
เสื้อผ้าบ่
แม่น ที่นั่นเป่าเพิ่มตัว
โอ้
มาเพิ่มตรงนอกเอามามาเพิ่มตรงนี้
เห็นเราอาบน้ำตั้งแต่เว้นผมพี่น้องเลยเนาะ แต่เว้นตะเวียงอย่างนี้เดี๋ยววะ เขินก้าวไว้ว่าตอนแรกเพิ่นสิบ่อาบน้ำดิวะ
บ่เพิ่นมาหาอาบต่ออีก
<laughs>
เพิ่นเนาะ
เออ เออแล้วตะปูเนาะเจ้าสั่งตะปูด้วยเนาะ
แม่น
เออ เดี๋ยวซื้อมาเหรอ
แบบนี้ละ ปิดปิดแล้วมัน ฮะ เอาเอา อะไรก็ได้เป็น
ตอกจ้ายขึ้นแล้วพี่น้องเลยไปเนาะ เออ เอา เราสั่งสามอย่าง ตะปูสิบ ตะปูแปด ตะปู แปดกับตะปูสิบแล้วก็ นี่แหละ ซับเชือก กับเชือก อ่า เดี๋ยวพอเด้อ
จะจะ
นี่นี่นี่
เออ
ใหญ่เลย ฮึบ ฮึบ
ปูเขาหำมาให้เช้าว่านนี่สองสามดอก
เออ
มันบ่ผมดอกมันก็บ่อยาก
นี่ดิ เอารถนี่ตะปูใหม่นี่ เห็ดอ้อมเบิดได้เลยนี่พี่น้องเนาะ จากอ้อมขึ้น ถือว่ากบไม่แล้วนะมื้อนี้ ถือว่ากบไม่ประสบความสำเร็จ
เอาเอามาทีเลย มามาฟัง เออ
ไม่นี่ จักสิแม่นพอหรือบ่พอ ก็ สั่งว่ากัน
เอาว่าบ่ขึ้นขึ้นมาให้สักกัน บ่ติ้งบ่ติ้งจ้ะ
หมูบอล หดเลยพี่น้องไงเนาะ คัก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 
นับดอกเสร็จเลย
ฮะ
นับดอกเสร็จเลยวะ
รับรองไปเลย
แม่น เคย เคยกินดอกแล้ว
ฮึบ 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 นะครับ สบายดีล่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
บ่มีว่าสิคิดดอกแต่ละดอก <laughs>
มาต้องมีจักดอกแล้วเหรอวะบัดเฮงนี่ <laughs> แล้วบุญทวี
เลย
บุญทวีได้ขึ้นซอย <laughs> ว่าว่าหยอกชื่อขึ้นก็ยา
อย่า ทางขึ้น
ตกลงมาเฮ็ดได้ไหน
มันไม่กล้าใช่ไหม ไม่กล้าใช่ไหมมีแล้วก็ลบ
บ่ลบ
บ่โดมเพิ่นก็จะล็อกไว้อยู่ แต่เพิ่นก็ นั่นเนาะเพิ่นล็อกไว้นั่นนั่นล่มไปดิ
ได้ได้
<laughs>
เออ เดี๋ยวไปที่เก้า
เออโธ่
เอา
ในเรื่องเกี่ยวข้าวเฮานะ
บ่มีเกี่ยว
เราว่า เดี๋ยวว่าซื้อมาแล้วจะได้เฮาลงไปเกี่ยวข้าวเนาะ
เลย
เกี่ยวได้เลยล่ะบ่
เจ้าให้ได้
แล้วแต่เจ้า เดี๋ยวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราเราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เลย
เออ
เกี่ยวข้างนี้บ่
แม่เจ้าว่าอะไรจะโทรหาแม่นะ
แม่ว่ายังประมาณสองมื้อสามมื้อเกี่ยวได้
ฮะ
แม่เราว่าสองมื้อสามมื้อเกี่ยวได้
บ่มัน
ย้านไปซีแล้วมันสิหมุน
เออบ่บ่มุนบ่มุนเนาะพ่อ นี่ ถามระบ่าวกับถามพ่อสร้างก็ได้นี่เข้านี่มันพอเกียร์เลยล่ะบ่ระบ่าวมันสิลงเบิดแล้วนี่ <laughs> อย่ามันมุนเราวะ
อือ
มันสิมุนมันเข้ามันสิลงเบิดแล้วมันสิลงเบิดแล้วบักหลาเลย เกี่ยวได้แล้ว ระบ่าวก็บ่แม่นเด็กน้อยแต่พ่อสร้างเราก็บ่แม่นเด็กน้อยแต่เราก็ฮู้แล้วเรื่องเข้านะ
ญาติแต่แนวเดียวแล้วญาติแต่เครื่องเจ้าแล้วมุนคือเจ้าบ่ได้
<laughs>
เขาจะลงเมื่อแล้วมันมุนแล้วก็เกี่ยวมือละให้ได้บ่
เออ
ลง
เกี่ยวเลยบ่
มี มีจักหน่อยมีจักให้
เก้า
สี่ละบาเบิ่งดูตัวไหนเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งตัวนี้เนาะ
หนึ่งสอง
สอง
แล้วก็สาม
สาม
สี่ห้า
สี่
หก เจ็ดแปดเก้า
เออ เอาสังว่า เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วโอ้ เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วบ่ยากบ่ยาก
จักอันยาว
สอง เอาซื้อจากกันจ้ะ
นะ
ซื้อมาจากกัน
อืมคนละ
อ๋อยังมีหมูจะมาอีกบ่
หนึ่ง
เอาบอกมาแล้วบืนเราซื้อมาให้
สองแล้วก็สองแล้วก็สาม สี่ห้าหก หลายคนอยู่
ซื้อมาอีกหก
เขาสิมา
ซื้อมาอีกหกอันบ่
บ่ฮอดดอกหกอันสองอันสามอันก็พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวบืนเราซื้อมาให้เราซื้อมาได้สองอันเนาะ บ่ยาก
แต่เขาสิมา
ยังจ่ายผ้าโอ้ได้ขนมบ่นะ
เอาอย่างขนม
ค่อยๆบ่
เลย
ค่อยๆกินสิ
เลย
เออโอ้ขนมมาแท้นี่
มาจากไทย
เอาเอาเอากินบ่
ขอบใจขอบใจ
อ่ะกินรสอ่ะไม่ยากหรอกเจ้าบ่กินบ่สักละ
เอาที่ผมก็มี
โอ้แล้วว่าบอกให้ใส่เสื้อแขนยาว
หนาว
ไปใส่เสื้อแขนยาวมีอยู่บ่หรือบ่มี
เฮาลืมหา
มันบ่มีค่ะ
ฮะ
มีตัวเดียว
มีแต่ตัวเจ้านี่บ่
อ๋อมีตัวเดียว
เสื้อแขนยาวนะ
เนี่ยตัวเขา
เอ อเออเออ
ตัวหนามันเหลือตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวเราว่าไงเสื้อแขนยาวให้น้องเพิ่นก่อนหน้าหนาวมาเลยเนาะ
แล้วก็มีทิศดอกแล้ว
ถ้าเฮ็ดห่านคดแล้วบ่แต่น่าถ้าว่าเฮ็ดเวียกที่นั่นธรรมดาอยู่พี่น้องเนาะ
คนแล้วแล้วคนแล้ว
คดแล้ว เออ
ใส่บนแห้งคือบ่ยาวว่าแหละ
เดี๋ยวมันไปเรื่อยๆมันก็เบิดแฮงเนาะนอนจักโมงเมื่อคืนนี่สายฟ้า
โอ้บ่ได้นอนดอก บ่ได้นอนรับก่อนเฮา
บุตรวีนอนรับก่อน
เพิ่นอยากนอนว่าเพิ่นทวีเพิ่นอยากนอนก่อน
ฮะ
เฮาเพิ่นมาสากเบ็ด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 แล้วเพิ่นก็สาก
มันบ่ได้มืดยังแปดสิบสามพู้น
เฮานอนแล้วเฮาใหญ่เฮานอนเฮานอนใกล้รับเฮาเปิดเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นร้อยื
อ มพี่น้องเพิ่นว่า
เอาโทรศัพท์
พี่น้องเพิ่นว่าอันให้บักหล่าอาบน้ำอาบในเด้อว่าซั่นเนาะเจ้าไปอาบน้ำอาบในเด้อ
อืม
พาไปอาบน้ำ
กลางรถอาบประเทศรถ
ไปอาบน้ำก่อนก็ได้บ่รู้ไปทำแรงมาสั่งบ่ได้อาบ
อาบแล้วเมื่อคืนนี้
อาบอยู่บ่
อาบ
บ่หมออ้ายนี่สิอาบอยู่แต่หมอ หมอน้องไง
แล้วไปตัววิ่งน้ำตามาแล้ว
เอ
มาหนาวครับ
อ ได้ไปอาบน้ำกันก็ได้ครับเว้ยเนาะจังมีแฮงกระตนกระโตอันนี้ก็บ่ยากว่าแต่น้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยแล้วเว้าก็คือกันนะหนาวคือกันเมื่อเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้อาบแล้วบ่มีน้ำอุ่นเด้
ได้สูบออกสูบออกมันอุ่นอยู่
อุ่นอยู่บ่
เลย
ต้มเอา
มาต้ม
เนาะสายฟ้า
ให้หนาวเลยอาบแล้ว
หนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะใครสิเว้าอะไรก็อย่าได้พี่น้อง
ตอนอาบตอนตอนเขาต้มมืออุ่นนี่อุ่นอยู่ตอนอาบตอนตอน
เออคันอาบตอนแดดน่ะอุ่น
ฮะ
อาบตอนแดดน่ะอุ่น
ละว่าวนี่อาบตอนใดก็หนาวละว่าวนี่เป็นคนขี้หนาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าละว่าวสิมาอาบตอนเช้า
แห้งหนาวตอนเช้านะ
ฮะ
ตอนเช้าแห้งหนาว
ตอนเช้าละว่าวอาบอยู่เพราะว่ามันตื่นมาตอนเช้าแหละเฮาจักจั่งใดพี่น้องเอ้ยแบบว่า
ได้ได้น้ำไม้เหงือกอ่ะ
เฮาเฮาเฮาไหลลำใหม่เนาะ
มันจะอุ่น
กับตอนเช้าแหละเฮาแบบว่าเฮาพางกีตาร์ดูกีตาร์นอนนะพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบอาบให้มันสดชื่นแต่ตอนแรกนี่ละว่าวนี่ แค่ว่าบ่ได้อาบเลยแหละตอนแลงนี่
ตัวนี้แข็งโคตรเลยบ่เอาตัวนี้ ไปแข็งโคตรแตกเอามือนอนเอานั่นน่ะ
มันก็บอกแกะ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 
มันแข็งโพด
นี่ ไม่ตัวนี้อ่อนสุดนะนุ
ไม้เนื้ออ่อนเด้ แม่ย่าง
แข่งกัน
ใครมาหาแล้วมื้อนี้
บ่าว ชาวชาวบุญกับอาจารย์ลาว
โอ้ เพิ่นมาแต่เช้าพู้นบ่
เลย
เออ มาแต่เช้าเดะเพิ่นนี่เนาะ
มาบุญมาสั่งก็มา
เรามาส่งลูกเราเข้าโรงเรียนเด้
อืม
สายฟ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะลูก ฮะ ตายว่าไปเข้าโรงเรียนบุญทวีได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่หนังสือ
ได้
พอได้อยู่บ่เจ้า
เลย
เออพอได้เขียนได้อ่านออกก็ยังไคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คำเขียนพอเขียนได้อ่านออกก็ดีแล้วเนาะ ครับ
ได้ปีนแล้ว
ฮะ
เขาจะได้ปีนขึ้นน้ำลาวแล้วเฮา
<laughs> อย่าไปหาปีนดินนะลูกเด้อ มันสิตกแข้งขาหัก
สูงเติบเด้อ
ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดซะ
มันก็สูงอยู่ได้
เออ
เริ่มหนาวแล้ว
สูงหั้นแหละ
ฉะนั้นก็ขึ้นไปอยู่เทิงเรือนนะ
หนาวบ่
โดย
เอ้อ ขึ้นอยู่เทิงเรือนเด้ล่ะว่าส่วนเกี่ยวข้าวยังขึ้นเทิงเรือน
อืม
<laughs> เออ
ค่ะ
จักโมงแล้วบ่ยาว
คุณผัวเอาให้หนีอะไรบ้างอ่ะ
ฮะ
จักโมงแล้ว
บ่ายสามแล้วครับ
ชิด
เป็นจั่งใด
อยากกินข้าวบ่เลย
เอ้าเจ้ายังบ่ได้กินข้าวบ่
บ่
เอ้า มีหยังกิน
บ่มี
ฮะ
บ่มี
เอ้า บ่ได้มีหยังเลยบ่มื้อนี้
อืม
บ่ได้มีไผซื้อหยังมาฝากบ่
บ่
เอ้า มีเด้
มีแหละ
มีก็บ่มีบ่
มีแต่บ่อยาก
มีแต่บ่อยาก อยากหยังซะ
อือ
ฮะ
อือ อือ อยากมี
ฮะ
เราบ่อยากมี
อยากหยังกินหยังกินหยังอยากกินหยัง แกงกบบ่ อ่อมกบบ่
ใช้กบ
ฮะ
กบบ่มี
ขุดขุดไปหาขุดเอาเด้อ อับอับ ปาโตแล้วว่า
บ่เลยบ่เลยเราเอาสิซื้อของกิน
เออเราสิไปซื้อของกินอยู่เนาะ
ไปโรงเรียนบ่จัก
จังว่านะ
ถ้าไปโรงเรียนซื้อไฟฝากไว้ก่อนเราก็
ละบ่าวนี่
เออเออคิดว่าจะว่างานการ
นี่ค่ะ
ละบ่าวแฮ่งเต็ก พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางละ
ไฟฉากเพิ่นบ่ได้ฝากเองบ่จักไฟฉากเอง
ทางละบ่าวนี่ ตั้งแต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่นี่
ให้ช้างเพิ่นเฮ็ดขาก็จะได้สงสารเฮาบัดนี้
<laughs> เออ จะเชื่อแล้วบ่าวบ่
โดย
ว่าแล้วบ่าวยังบ่ได้กินข้าว
โดย
แต่เช้ายังบ่ได้กินหยังอยู่พี่น้องเนาะ เออเลยมาเลยบ่ได้ซื้อหยังเลยเนาะ เออ
มาเข็นมาเข็น นี่ให้
เอาเรียบร้อย
เอาเส้นหนึ่งบ่ง่ายนะจับมาเลยโลดเส้น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เอาใหม่ตอนเอาตัวตอกสบายเออ
เอ้า
เดี๋ยวจะครับตัวนั้นครับ
เออเอาคักเลย พอสิแล้วเลยเนาะ พิกลพิการย้อนได้นี่นะ ทำมาตกลงมานี่ก็ได้
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ถึง
อืมก็
ออกอะไรกันก็แรกก็เอาออกเลยเนาะ
เออ
แรกก็ทอดเนาะอยู่อยู่กระโปรง
อืมๆภาษามีแต่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออจักหน่อยจั่งกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวเราว่าทางลาวาลี และเราว่าไปซื้อกับข้าวกับน้ำ จั่งว่ากันเนาะ
กินขนม
กินขนม กินแล้วบ่ ขนมก็มี
ค่ะ
นะ
นี่เหรอ
กินอีกคือเห็นขนมให้ลาวาอยู่ บ่
อยากไปนมมันนะ
อยากกินขนมอันใดจ้ะ หึ บ่
กินขนมอม
ฮะ อยากกิน
กินขนมอม
แข้วแข้วแมงนะกินขนมอม แข้วดำนะเนาะบุญทวี
อืม
เออ แข้วดำปากเหม็นนะ <laughs> สาวบ่มักเด้ <laughs> จั่งว่ากัน
ยังมากินเขียวสับทำไม
สายฟ้าน่ะบ่เอ้อแข้วเพิ่นสิแมง
เลย
โอ้
คดแล้วบ่ เออๆเอาๆๆมา ขึ้นหากแล้ว พี่น้องเนาะสำหรับเพื่อนน้อง บุญทวี กับสายฟ้า เนาะ ขึ้นโครงขึ้นห้างเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ๊บๆตามแต่ก้นละว่าวนี่ก็ได้
น้องรอกเลย
อ่าบ่
ตาม
ฮะ บ่น้องบ่ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดเบิดกุศลสุขคนพี่น้องเอ้ย เนาะเอ่อ เดี๋ยวพบพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ